พึ่งลมหายใจนะพึ่งตรงพึ่งธรรมไม่ต้องพึ่ง วัตถุอะไรทั้งสิ้น
<sighs>
เอาใจเป็นธรรมเอาใจเป็นบุญ
วันนี้ แต่เช้าก็ได้เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วตอนนี้ตอนเย็นนะ ก็ไม่ให้ขาดสายทุกเช้าทุกเย็น ต้องทำ เพื่อให้ ทำให้ทำไมทำสงบ พระศาสดาบอกว่า ให้นั่งนิ่งเหมือนพระอริยะเจ้าพระอริยะเจ้าเนี่ยเข้ามาแต่ละรูปแต่องค์เนี่ยพระอริยะนะ ไม่ใช่พระปุถุชนนะ พระอริยะ ฟังดีๆ พอเข้ามาปุ๊บ ไม่ได้บอกกันเลยเขาจะนั่งนิ่ง ท่านพวกท่านทั้งหลายจะนั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จาเลย ใครเอ่ยปากพูดขึ้นนิดนึงพูดขึ้นเนี่ยพูดขึ้นนิดนึงเนี่ยเขาจะไม่บอกกันนะเขาไม่ได้บอกกันด้วยคำพูดนะ เขาจะเอาเข่ากระทบ เอาเข่ากระทบคนที่พูดอะไม่ให้พูด ขนาดนั้นเลยนะ เราล่ะ ทำได้ไหม เหมือนพระอริยเจ้า ที่เข้ามาฟังธรรม มานั่งนิ่ง รอ ผู้ แสดงธรรม แสดงให้ฟัง แล้วก็จำไว้ เอาไว้ในใจให้ดีทำไว้ในใจให้ดี คือจำไว้ให้ดีนั่นแหละฟังแล้ว แล้วจะได้ พอจำได้แล้วเราก็จะเราก็จะรู้วิธีการ เอ๊ะท่านปฏิบัติอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนี้ ปฏิบัติแล้วได้ตรงนั้นได้ตรงนี้มีตรงนั้นเกิด มีตรงนี้เกิด ขึ้นแก่เราให้ผลแก่เรา อืม ต้องฟัง ใช้ได้ นิ่งให้มาก ยิ่งนิ่งก็ยิ่งเกิดบุญมาก ยิ่งนิ่งก็ยิ่งสร้างบารมีของตนเองมากขึ้นได้ นี่แหละคือการสร้างบารมีของตนเอง สั่งสมบุญสั่งสมบารมี บุญบารมีไม่บุญไม่มีบารมีไม่สร้าง อดเลย มีแต่จะไหลลงไหลลงลงไปทางไหนทุคติวินิบาตนรกเป็นที่ไป อันนี้คือหนทางที่เราจะต้องเดินไป เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนั้น ถ้าเราทำดีแล้วเราจะไม่ไป นะ ทุกขติวินิบาตนรกเราจะไม่ไปเลยเราจะเว้นขาดได้เลยจากนรกนั้นไม่ตกนรกอีกเลย พวกเธอยังไม่รู้นรกเป็นอย่างไร สวรรค์เป็นอย่างไร บุญเป็นอย่างไรบาปเป็นอย่างไรพวกเธอยังไม่ทราบยังไม่รู้ เดี๋ยวมันจะส่งผลให้พวกเธอรู้ คนใดที่ทำมาหากินไม่ได้ไม่ขึ้นนั่นแหละ นั่นแหละ กรรมไม่ดีส่งผลให้ คือบาปกรรมนั่นแหละส่งผลให้ เดี๋ยวนี้เธอไม่ไม่รู้ ให้เธอฟัง ฟังเรากล่าว เอาคำพระศาสดามากล่าวให้ฟัง แล้วก็พิจารณาตามไป โตขึ้นไประดับนี้ปีหน้า ปีต่อต่อไปปีต่อต่อไปเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ เธอจะ สำนึกถึงที่เราพูดอยู่ตอนนี้ นะ พระอาจารย์พูดอะไร หลวงตาพูดอะไรให้ฟังเธอจะเข้าใจเธอจะรู้ แต่ตอนนี้เธอยังไม่รู้ โตขึ้นมาพวกเธอจะเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งความคิด ถ้าบุคคลใดไม่เปลี่ยนตอนนี้ โตขึ้นมาก็จะ เป็นอุปนิสัยความเคยชิน มีแต่เล่นกับเล่นมีแต่เล่นกับกิน ไม่มีกินก็ต้องไปขอกินขอไม่ได้ก็ขโมยกิน ปล้นกิน แย่งชิงวิ่งราว ตีคิง ไม่ใช่ตีขิงนะตีคิงวิ่งราว อันนี้พระศาสดาบัญญัติ ที่แรกเราก็คิดว่าตีขิงเอ้ยตีขิงอย่างไรวะตีขิง ตีชิงตีแล้วก็ชิงเอาทรัพย์ เรียกว่าตีแล้วชิงตีชิงเอาทรัพย์ นะ ตัวนี้ เห็นใครมีเงินก็จ้องแหละทีนี้ ไม่เอาไม่ได้กูไม่มีกินอ่ะ กูต้องเอาอ่ะ กลายเป็น หานรกใส่ตัวเอง แล้วก็หาคุก ใส่ตัวเองอีกด้วย อันนั้นคือหนทางที่ชั่ว อย่าทำ คือมาให้ปฏิบัติตรงนี้ออกไปเนี่ย ปฏิบัติออกจากอุปนิสัยเดิมไม่ให้เป็นคนขี้เล่น หยอกล้อกันทั้งวัน ไม่เบื่อ อันนี้ให้งด ให้งด ฟังไว้ดีๆนะ โตขึ้นมาจะได้ มันจะเป็นสัญญาจำเอาไว้ ตอนเทศ ฟังเทศอยู่เถียงนา อยู่ศูนย์เนี่ย ไม่ใช่เถียงนาแล้วเป็นศูนย์ ฟังธรรมอยู่ที่ศูนย์โดย หลวงตาแสดงธรรมให้ฟัง เธอจะบอกว่าใช่เลย เพราะชีวิตของเธอจะดำเนินไปตามนั้น ถ้าเธอได้ทำดีไป ชีวิตของเธอจะเดินไปทางที่ดี นะ ถ้าพวกเธอยังขี้เล่นไม่สนใจเรื่องอะไรใครจะเทศจะบอกจะสอนอย่างไรก็ไม่ได้สนใจ เธอจะสำนึกได้ว่า หลวงตาสอนดีอยู่แต่เราไม่จำเอง เราไม่ทำใส่ใจเราไม่เอาเราไม่ศรัทธาเราไม่เชื่อ พวกเธอจะได้คิดอย่างนี้ ที่ มีพระสูตรว่า ยมทูตอะ มาอะไรนะพระยศที่ ดูแลนรกอยู่อะ เอาคนลงนรกเอาคนไปทำโทษอะ พอตายไปปุ๊บ เอาวิญญาณนะไปทำโทษอะ เขาจะถามนะว่า สมัยพวกเธอเป็นมนุษย์อยู่ พวกเธอเคยทำดีอะไรเอาไว้ไหม แล้วพวกเธอจะตอบอย่างไร ได้ได้เจอแน่นอนนะ ทุกคนต้องได้เจอ นอกจากพวก เป็นอริยะแล้วจักไม่ได้เจอตรงนี้ ถ้าเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย ไปเจอแน่นอน ว่า มยสะเนี่ย จะถามว่า ตอนที่ ท่านเป็นมนุษย์อยู่พ่อมหาจำเริญ ตอนที่ท่านเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยคราวที่ท่านเป็นมนุษย์อยู่ พวกท่านเคยทำดีอะไรเอาไว้ไหม พวกเธอก็ได้ตอบว่าไม่ได้ทำอะไรไว้เลยพระเจ้าข้ามัวประมาทอยู่ เออถ้างั้น พวกเธอก็เป็นไปก็ไปตามกรรมของพวกเธอเถอะ น่าเธอเล่นอะไรอ่ะไปตามนั้นเลย เธอทำอะไรไปตามนั้นเลยตั้งแต่มีชีวิตอยู่เนี้ย ตายแล้วทำไม่ได้นะ ถ้าเราทำดีตั้งแต่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ ก็ได้ไปทางดี ถ้า พวกเธอยังมัวเมาขี้เล่นอยู่เนี่ย จะไปทางชั่ว ใครจะมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่ จะเอาอะไรมาฉุดไว้ได้ จะเอาบุญฉุดไว้บุญก็ไม่ได้เคยทำ ทานก็ไม่ได้เคยทาน ศีลก็ไม่เคยรักษา ภาวนาก็ไม่เคยมี ทุคติวินิบาตนรกเป็นที่ไปแน่นอน นะ อันนี้ พระพุทธเจ้าพูดเอาไว้นะไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา พระพุทธเจ้าตรัสรู้มารู้หมดแล้ว พวกเธอเกิดมาเนี่ย มาจากไหนก่อน ท่านรู้หมด มาแล้ว ทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะกรรมเก่ามันส่งมาอย่างนี้ มีอุปนิสัยความเคยชินมาตั้งแต่อดีตชาติชาติก่อน พวกเธอก็เลยได้เป็นอย่างนี้ ตอนนี้สร้างใหม่ได้เลยตอนนี้เรากำลังมาสร้าง สร้างจิตพวกเธอ ให้ไปแนวทางที่ดีให้ออกจาก ตรง ที่เล่นนะ ไม่ให้ไปยึดเอาตรงนี้ ต่อไปมันก็จะเติบโตไปภายหน้าก็ยิ่งเป็นอุปนิสัยความเคยชินติดไป จะเป็นคนที่ชั่ว คนที่เขาไม่รับ เป็น หมู่เป็นพวกเป็นญาติ พวกเธอจะไม่มี ที่พึ่ง ก็ วันนี้ฟังแค่นี้ ฟังนานมันก็จะนาน นะพอดีเลยสิบเอ็ดนาที เอาแค่นี้ก่อนวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ สาธุ วันนี้ทำได้ดีนะ ทำอย่างนี้แหละทุกวัน นะ วันนี้ทำได้ดีแน่นอน น่าจะมีนิดนึง
เดินจงกรม
ถ้างั้น
ติดนิสัยทำทุกวัน
เออไปเดินจงกรมไป
ไป ทำให้มันรอดเก่งเกือบดีดีทุกคนเลยดีทุกอย่างเลยมื้อนี้
อ่า อืม มือนี่ดี
ยอดเลย
จง
บักนะโมแห่งคักว่ะ
เออนะโมทรงคือ
สุดยอดเลยว่ะ
เออ
นิ่ง
ละคือพระอริยะเจ้านี่ละเขาก็ต้องเป็นอริยะได้คือกันแม่นบ่ล่ะ
หลับตาอยู่กับรู้เด้อยายแสง
อืม
มันธรรมดาเด้อ
เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้เป็นอริยะเด้เนี่ย อืม
ไอ้เป็นตาน้อยนี่บ้าย
อืมได้เป็นท่านน้อยเนี่ยโอ้บ่ธรรมดาเลย
หนีทุกข์ได้อย่างสว่างเลยล่ะ
คำว่าอริยะคือประเสริฐ ความประเสริฐเกิดจากใคร เกิดจากผู้ประเสริฐ
ประเสริฐคือเฮ็ดได้ละโลดอะ
ผู้ที่ ทำมรรคแปดได้
ทำได้ ผู้ที่ทำดีได้
ผู้ใดทำมรรคแปดได้ผู้นั้นจะเป็นผู้ประเสริฐ ไม่ได้เลือก
ประเสริฐคือสำเร็จเลยล่ะ
ไม่ได้เลือกว่าจะเป็นพระเป็นโยมเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นผู้ใหญ่ เฒ่าแก่ชราใครทำได้
เป็นเด็กน้อยเฮ็ดให้ติดนิสัย
เป็นผู้ประเสริฐเลย เป็นอริยะบุคคล
เฮ็ดให้ติดนิสัย
เป็นคนที่ประเสริฐเนี่ย เบาๆ ทำให้ได้ทำให้ได้โอ้กำเทวดามาดูอยู่มาชมอยู่ เทวดามาชมอยู่นะ เดี๋ยวเทวดาจะคุ้มครอง โรคใครไข้ไข้เจ็บน้อย อาหารย่อยง่าย ทนต่อการเดินทางไกล จิตตั้งมั่นได้นาน นะ ต่อไปก็อานิสงส์สิบเอ็ดประการ คือศาสตราอาวุธยาพิษต่างๆไฟต่างๆผู้ร้ายผู้โจรจะมาทำอะไรเราไม่ได้ นะเว้นขาดเลย สิ่งที่จะได้ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็สิ่งที่เธอปรารถนานั่นเอง ปรารถนาปรารถนาชั่วก็ได้ชั่ว <laughs> ปรารถนาดีก็ได้ดีไปเลยอ่ะอ้าว
อย่าไปคิดในสิ่งที่ไม่ดี
ได้สมปรารถนานะ
เข้าป่าจะหาถามหาเสือลงน้ำจะถามหาแข
อืม
มันเป็นความปรารถนา เข้าหาคนบริสุทธิ์อย่าคิดเรื่องบ่ด
อ่าใช้ได้วันนี้เดินจงกรมก็สมควรใช้ได้
ี นั่นเห็นบ่มันดีขึ้นทุกมื้อ
อืม
ดีเกิดขึ้นซุมื้อเลยอะ
อืม
บ่ฝึกได้จั่งใด นะคืองามแท้ว่ะ
วิวงามเลย แสงงามแสงงามครับ สากได้ คนนะ สวยจังเลย
ฝึกได้ นี่เป็นผู้ที่ฝึกได้เห็นบ่
โอ้แก้วแล้วแก้วแล้วให้ทำอย่างนี้ทุกวันนะ ทำอย่างนี้ทุกวัน